สำหรับคนที่เคยเลิกยาเสพติดได้มาสักระยะหนึ่งอาจจะสัก 1-2 เดือน แล้วเผลอกลับไปเสพซ้ำคุณอาจจะรู้สึกท้อนะครับหรือบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองอาจจะเลิกได้ไม่สำเร็จ แต่หมออยากให้คิดอย่างนี้ว่าการเลิกยาเสพติดก็เหมือนกับการเดินทางไกล ระหว่างทางคุณอาจจะมีสะดุดบ้าง มีล้มบ้าง มีหลงทางบ้าง ซึ่งนั่นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ หมอคิดว่าการพลาดไปไม่ได้หมายถึงว่าคุณล้มเหลวซะทั้งหมด ไม่ได้หมายความว่าคุณกลับไปเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นใหม่เพราะจริงๆคุณเคยเลิกได้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ครั้งนี้ขอแค่คุณรีบตั้งหลักใหม่รีบตั้งใจใหม่ คุณมีโอกาสที่จะทำได้ดีกว่าเดิม เพราะคุณเคยมีประสบการณ์มาก่อน สิ่งสำคัญนะครับคืออย่าท้ออย่าเลิกเชื่อมั่นในตัวเองคิดซะว่าการล้มไม่ใช่จุดจบ ขอแค่เราลุกขึ้นให้เร็วที่สุด และสักวันหนึ่งคุณจะไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้แน่นอนครับ